สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับซีบราวันนี้ก็ตามชื่อคลิปนะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีเล่นตัวละครที่มันยังเวล80 ใน rank ที่สูงๆนะครับแต่ตอนนี้ rank ผมไม่สูงนะครับแต่ที่ผมบอกว่า rank สูงๆนี่ก็เพราะมัน re-rank วันนี้วันแรกนะครับก็เจอคนเก่งๆเยอะๆหน่อยก็จะได้พิสูจน์กันให้ดูนะครับว่าวิธีนี้มันจะได้ผลไหมหรือว่าไม่ได้ผลนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับใน ranking mode เนาะโอเค มาอยู่กับตาแรกกันดีกว่านะครับคลิปนี้นี่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมมาพากย์เสียงทีหลังนะครับทุกคลิปนี้ผมจะพากย์สดแต่คลิปนี้มันเป็นคลิปการแนะนำผมก็จะมาพากย์ทีหลังนะครับเนาะ จะมาอธิบายวิธีที่ผมใช้นะครับเนาะ ผมจะไม่พากย์สดเพราะว่ามันจะไม่มีสมาธินะครับ โอเคนะ นี่ตาแรกนะฮะปาร์ตี้ที่ผม180,000เนาะ อีกทีมก็แสนเยอะกว่าครับมันสูสีไงเดี๋ยวดูครับตัวเขาที่ผมใช้จะเป็นตัว
ละครที่เป็นเวล80 ทั้งสองนะครับคิดจะเป็นเวล86นะครับคู่ซอนจะเป็น1เวล8
11แต่คิดเนี่ยจะ boost 2แต่คู่ซันของผมเนี่ย แค่ boost 1นะฮะเนาะ boost 1เหรียญก็ไม่ได้ดีมากนะครับ นี่ครับเทคนิคแรกที่ผมใช้นะครับผมรู้ตัวนะฮะว่าผมเนี่ย ตัวละครผมเนี่ยมันงัดกับคนอื่นยากเนื่องจากความแตกต่างด้าน HP กับ stat นะครับผมก็ไม่รีบครับผมก็เล่นแบบเนี้ยใจเย็นๆไปครับผมก็ปั๊มธงไปฮะ บางคนนะครับรีบครับจะไปบวกอย่างเดียวยังไม่ดีนะครับเชื่อผม เอาแบบผมว่าเนี่ยเห็นไหมผมก็หาจังหวะอย่างเดียวเนี่ยตับต่อได้ผมก็ออกมาปุ๊บอย่างเงี้ยถ้าผมเข้าไปคือผมเข้าไปตายแบบตายเปล่าๆโง่ๆนะครับเนื่องจากธงก็ยังนำอยู่ก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไมเนี่ยก็มารอตรงธงนี้ดีกว่าเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม เราก็มาตรงนี้ดีกว่า ไม่ต้องไปตรงโน้นเนี่ยหนวดดำมาเนี่ยมาโก้มาเนี่ยเราก็กันถึง damage เราจะไม่แรงแต่เราก็ยังสามารถรับ damage แล้วก็ถ่วงเวลาให้เพื่อนได้นะครับเห็นไหมเนี่ยจ๊บเห็นไหมเนี่ย damage ไม่แรงนะครับเนี่ยเจ้า โชะโชะโชะเนี่ยตีมันไปนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มาโก้มันจะไปแล้วถ้ารู้ว่าเพื่อนเข้าไปก็ไม่ต้องตามนะครับ นี่เทคนิคง่ายๆนะครับ โอ้ดูต่อไปสเน็กแมนนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับ ดูมันจะปั้มตายมันเนี่ย ตุ๊บโรเจอร์ตายนะฮะอันนี้ผมตีเพราะว่ามันติด boost เฉยๆนะครับถ้าไม่ติด boost นี่ผมก็น่าจะไม่ตีนะครับเนื่องจาก damage ผมมันไม่พอฆ่าเขานะครับ สายป้องกันนี่ยิ่งเวลน้อยนี่ยิ่งสำคัญนะครับถ้ารู้ตัวเองว่า damage น้อยเนี่ยอย่าไปแย่งเพื่อนตีนะฮะตอนนี้ damage ผมยังตีเข้าทีก็เป็น 1,700 1,800 ใช่ไหมเนี่ยผมก็ตีได้เนี่ยมันก็ตายไปเนี่ยแต่ถ้าผมตีเข้าทีก็1ทีก็2เนี่ยแต่เพื่อนตีเข้าทีก็ 3,000 4,000 เนี่ยผมจะไม่แย่งเพื่อนตีนะครับเนื่องจากมันเสียโอกาสเนาะสมมุติเพื่อนกำลังทำ step 1 2คุณไปตีมันล้มอย่างเงี้ยโอ้โห ตายห่าเลยนะครับไม่ได้นะ เนี่ยเล่นรอจังหวะนะครับเนี่ยอันนี้ก็เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะก็เหลือ1 นาทีเนี่ยผมก็เดินไปเดินมาเนี่ยก็รอตายตายก็เกิดใหม่ดีกว่าครับถ้าเวลาเหลือน้อยก็ HP เรามันมีน้อยมากๆก็ตายไปเลยนะครับอันนี้พูดจริงๆเกมมันยังพลิกได้ครับไม่ต้องห่วงเนี่ยถึงจะเหลือแค่นี้เหลือธงเดียวนะครับเนี่ยโอเด้งก็ได้มาเห็นไหมเนี่ย จังหวะเกมมันยังพลิกกันได้นะครับ30 วิสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับถ้าคุณไปตายช่วง30 วิปุ๊บเนี่ยโอ้โหเสียเวลาเกิดไปอีก5 วินาทีนี่คือมันนานนะเพราะว่าเกมหนึ่งมันแค่3 นาทีเองเนี่ยผมก็เฝ้าบนไปนะผมก็ไม่ไปบวกนะผมก็มองแมปไปจังหวะไหนไปได้ผมก็ไปอย่างจังหวะนี้ผมดูเนี่ยมันมาได้นะผมก็มานะเห็นไหมเนี่ยมาซ้อนเพื่อนนะจืดๆเนี่ยผมดูแมปนะครับศัตรูก็ตายไป1ตัวนะครับเบอร์3ผมก็มาถ่วงแชงไว้นะครับให้เพื่อนเล่นสะดวกนะครับ เดี๋ยวศัตรูก็เข้ามาผมอีกคนนึงแน่นอนนะเห็นไหมเนี่ยโรเจอร์เนี่ยเห็นไหม เท่ากับ 2-1 นะครับเพื่อนก็ 3-2 เพื่อนก็ได้เปรียบไปอย่างเงี้ยดูชับชับชับเห็นไหมเพื่อนก็ดึงพลิกกลับมาได้นะครับก็ชนะไปนะครับ เนี่ย เราไม่ต้องบ้าบวกนะครับสำคัญเลยถ้าเวลน้อยเนี่ย ไม่ต้องบ้าบวกนะครับ เดี๋ยวมาดูสกอร์ของผมกันนะครับ สกอร์ผมก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ 5,800 นะครับ
มาครับ
เห็นไหมตาต่อมาเดี๋ยวจะมาสาธิตโดยการเอาคุซันขึ้นก่อนนะครับเวล81เนาะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าคุซันเวล80กว่านะฮะเดี๋ยวจะให้ดูในหน้านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูรอฮะ loading นานหน่อยนะครับ โอ้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเหรียญ2เหรียญนะครับ อีกทีมเดี๋ยวมีตัวเวล100ให้สาธิตมาเดี๋ยวมาดู
มีโซโลเวอร์7นะฮะ เดี๋ยวมาดูตานี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ รอสักครู่นะครับ รอเกิดนะครับ นานหน่อยนะฮะ
โอเคครับเกิดแล้วนะครับตอนนี้นะครับคู่ซันของผมนะฮะHP น้อยมาก stat น้อยกว่าคิดตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วผมจะเล่นยังไงครับในเมื่อผมรู้ตัวว่าผมเสียเปรียบนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเนี่ย รอฮะรอสักครู่นะฮะ โอ้ยคิด skill แม่นเว้ย ได้อยู่นะฮะโอเด้งชับโอเด้งมันมา ชุบ skill ปั๊บเห็นไหมผมจะเล่นเป็นแบบเน้น support มากกว่านะครับถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นสาย attack เวลน้อยเนี่ยแล้วก็ตีเขายังไงก็ไม่ตายแน่นอนสู้เวล100 skill ชุดเดียวไม่ตายแน่นอนเนี่ยผมแนะนำให้เล่นแบบเนี้ย ค่อยๆ skill ไปครับหาจังหวะเข้าไปนะฮะไม่ต้องรีบนะฮะ เนี่ยดูเนี่ยชับ skill ปั๊บโอ้โหอันนี้มันกะจังหวะพลาดนะครับไม่น่าจะรอดนะจังหวะนี้ผมโดนโหนดขาวชาร์จนะครับผมไม่ได้มอง map นอกจังหวะเนี้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็เกิดนะ เกิดแล้วนะครับตอนนี้ ต่อมามันเป็นกัปตันคิดเหมือนตาเมื่อกี้นะครับสายป้องกันก็เหมือนเดิมฮะอย่างตานี้นะครับยังไงเราก็สู้ตัวอื่นไม่ได้เราก็รอจังหวะนะฮะอันนี้ผมไม่ได้มองแมปนะฮะเจอโซโรซัสนะครับเฮ้ยสโมเกอร์มันโอ้โหโหดว่ะจังหวะนี้เพิ่งมาเห็นนะว่าโหดขนาดนี้เนี่ยสโมเกอร์เนี่ย ตามเนี่ยผมเห็นไหมผมก็รอไปนะฮะเนี่ยรอ skill เข้ารอ last shot ไป มันไม่ได้น่าเกลียดนะครับเกมแบบนี้ last shot นะครับมันไม่เหมือนเกม FPS ยิงปืนนะครับเราพยายามฆ่าศัตรูเพื่อให้ทีมได้เปรียบนะครับเราไม่ได้ฆ่าเพื่อแข่งกันว่าใคร kill เยอะเหมือนเกม FPS นะครับ ไม่ต้องกลัวฮะให้มีโอกาสฆ่าก็ฆ่าไปเลยนะครับเนี่ย ตัวเวลน้อยต้นเกมตายมากไม่เป็นไรครับอย่างที่ผมพูดไปตาแรกครับตายเปลี่ยนตายเปลี่ยนไม่เป็นไรครับแต่ก็ต้องดูจังหวะเกมด้วยนะ ว่าธงมันแย่ขนาดไหนนะฮะอย่างตานี่มันไม่ได้แย่มากนะครับ เนี่ยเพื่อนมันก็ยังได้เปรียบนะฮะเก็บกันไปเนี่ยไอ้ก๊อตอูซบเนี่ย ทันไหมเนี่ย ทันไหม ทันไหมเนี่ยโอ้ทันนะครับเนี่ยปั๊บเห็นไหมเนี่ยผมก็หาจังหวะของผมไปนะครับผมเล่นผมไม่ได้รีบนะครับผมรู้ตัวว่าผมเบี้ยวน้อยฮะเนี่ยอันนี้ผมเมื่อกี้ผมจะเข้าไปตีแชงนะแต่เพื่อนมันดูดไปก่อนนะครับ ธงสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสายอะไรถ้าเบี้ยวน้อยเนี่ยธงสำคัญมากนะฮะผมบอกเลย นะผมก็อยู่ตรงนี้ไปนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปตายที่ไหนนะฮะเพราะเราบางอยู่แล้วฮะนะบางคนจะเห็นแชงดึงจะวิ่งไปกันครับแต่ทางที่ถูกต้องนะครับไม่ต้องไปกันนะครับ เพราะเพื่อนมันก็จะจัดการเองเราก็อยู่ตรงนี้ไปเห็นไหมเนี่ย50นั่นน่ะสติ๊กแมนมาใช่ไหมเราก็ skill ใส่มันไป เรารู้ว่าเรา skill ใส่มันไม่ตายเราก็ตอดไปเขาเรียกว่าถ่วงเวลาหาจังหวะให้เพื่อนนะฮะให้เพื่อนมาช่วยซ้อนหรือมาช่วยกันอะไรประมาณนี้นะฮะแต่นี่คือมันตายเนาะ ประมาณนี้นะฮะ รอครับยืนไปเลยเนี่ยปล่อยเพื่อนมันตีกันที่บ้านไปเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องวิ่งไปถ้าเราวิ่งไปซ้อนปุ๊บเนี่ยตรงนั้นจะอยู่3คนนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะว่าง2ธงนะฮะโอกาสแพ้ถ้าเวลาเหลือเยอะนี่คือมีเยอะมากนะฮะเนี่ยคะแนนก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะก็ 4,700 นะครับก็ยังพอดูได้แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะว่าเราเล่นเราเน้น support นะฮะเราไม่ได้เล่นบูเหมือนโรเจอร์เวล100แบบทุกทีนะครับก็ จะได้ประมาณนี้นะฮะโอเค มาฮะตาสุดท้ายนี่ผมเลือกอัตราที่แบบแพ้ราบคาบมาให้ดูนะครับว่าตัวเวล80เนี่ย บางทีนะฮะบางทีนะถึงเราจะพยายามแค่ไหนนะครับ ถ้ามันห่างกันเกินไปมันก็ไม่ไหวนะฮะ มันยังไงมันก็เสียเปรียบครับเวล80เนี่ยมันสู้เวล100ยากนะฮะ ดู stat ทีมผมนะครับ 150,000นะฮะเดี๋ยวรอดูของอีกทีมนะเดี๋ยวดู อีกทีม 192,000นะครับ คือบางทีมันเวอร์ไปเกือบ 30,000 นะฮะเดี๋ยวมาดูตานี้ผมพยายาม
สุดความสามารถมากนะครับ เดี๋ยวมาดูความห่างของพลังมันมากเกินไปบางทีถึงเราจะ play safe แค่ไหนนะครับ มันก็ไม่รอดนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู ผมว่าคงจะมีหลายคนกดเจอผมเนี่ย จริงๆผมก็เล่นหลายตานะแต่ผมไม่ได้เลือกอ่านมาทุกตานะผมอ่านมาเฉพาะตาที่คิดว่าพอมาอธิบายได้อย่างเงี้ยตาไหนมันยับเกิน
ไปหรือมันง่ายเกินไปผมก็ไม่ได้อ่านมานะฮะเพราะว่ามันเอามาก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะ แต่อันนี้ก็จะเล่นให้ดูนะครับเนี่ย อันนี้ผมอาศัยเทคนิคอย่างมากนะครับเนื่องจากผมเสียเปรียบมากนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะผมเห็นโรเจอร์มาใช่ไหมผมก็แมปเสาเนี่ยมันก็ไม่โดนนะเห็นไหมเนี่ย บางทีเวลน้อยมันต้องใช้แมปใช้อะไรให้เป็นประโยชน์นะครับใช้ทุกอย่างครับให้มันเป็นประโยชน์เอาง่ายๆ ไม่ใช่ว่าเราจะวิ่งบวกตายบวกตายเหมือนตาเมื่อกี้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับอ้าวผมลงไป โถอันนี้ผมเข้าไปแล้วนะครับเนี่ยผมก็หาจังหวะเนี่ยแบบเฮ้ยมันชุลมุนมันไม่ได้มองแมปแน่นอนแต่ผมก็หาจังหวะเข้าไปตับ skill ใส่ไปเนี่ย เห็นไหมมันไม่ตายนะฮะแต่เราก็ยังถ่วงจังหวะได้เห็นไหม skill โรเจอร์เราก็ไม่โดนนะครับ เนี่ย skill ก็ใกล้ cooldown นะฮะเดี๋ยวออกมาก่อนนะครับเนี่ย อันนี้คือเล่นแบบ play safe มากครับสมกับเป็นตัวเวล80นะครับโอ้แต่เมื่อกี้ bug นะ skill เมื่อกี้น่าจะโดนนะครับทางที่ถูกต้องเมื่อกี้นะแต่มันสึกไม่โดนนะฮะเนี่ยเห็นไหมผมก็ฉวยโอกาสหาจังหวะปั๊บ เก็บได้1ตัวนะครับแต่ดูคาตาคูริครับขนาดนอกธงนะฮะ HP ลดไปนิดเดียวก็คือผมไม่สามารถทำอะไรมันได้นะครับนอกจากรอใช้ boost ให้เป็นประโยชน์นะครับแต่ข้อเสียของการที่ทีมของเราเนี่ย stat น้อยกว่านะก็คือ boost ศัตรูมักจะได้ก่อนนะครับทำให้เราจัดการได้ยากนะฮะ อ้าวสาย skill ไปเนี่ยเห็นไหม รู้ตัวว่าเวลน้อยก็เล่นประมาณนี้นะครับ play safe ไป หาจังหวะ 1-1 ไม่ต้องเข้าวงในนะฮะ อันนี้ตานี่คือผมโอ้โหโคตร play safe ทำแบบผมว่าดีในระดับคนที่เล่นเวล80ขนาดนี้ก็ผมว่าก็สุดยอดนะ เวล80สู้กับไอ้พวก stat ทีมแสนกว่านะคือเวล100ทุกตัวในห้องนะครับ แต่สุดท้ายก็แพ้นะฮะตานี้เดี๋ยวมาดูบทสรุปนะครับคะแนนผมไม่ได้ดีนะฮะ 2,000 นะครับ คะแนนน้อยมากนะฮะ มาผมเอากัปตันคิดมานะครับต่อมาเนี่ย ผมก็ปั๊มธงบ้านไปครับเพราะผมรู้ว่า ความต่างของมันมันเยอะเกินผมก็ปั๊มไปเนี่ยเห็นไหมผมก็เล่นแบบตาที่1ตาที่2ที่ผมเล่นนะครับ เล่นแบบเดียวกันเป๊ะนะครับก็คือลอกสูตรกันมาเลยก็คือ safe zone หาจังหวะแบบโคตรๆนะครับไม่ได้วิ่งไปมั่วนะผมดู map เห็นไหมผมเห็นมันมาผมก็กลับไปนะไม่ใช่ว่าผมวิ่งขึ้นไปปุ๊บผมจะต้องขึ้นไปนะ ตีไปเนี่ยตามเนี่ยเห็นไหมตีไม่เข้านะครับ 5,000 อย่างเงี้ย มันน้อยไปโอ้โหแต่วิ่งมันก็ตีผมไม่ค่อยเข้านะผมอยู่ในธงผมค่อนข้างถึกนะครับ เนี่ยผมก็หาจังหวะไปตีมันพอรู้ว่ามันจะหนีเนี่ย เห็นไหมผมก็วิ่งตามไปครับ วิ่งไปเลยเพราะผมมองแมปก็ไม่มีใครมาอย่างเงี้ยผมก็ไปอย่างเงี้ยชับอย่างจังหวะนี้นะครับเดี๋ยวดูนะฮะจังหวะนี้นะครับผมจะฉีกไปดึงธงนี้นะครับแต่ มันตามมาครับลูฟี่ริวโอเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงไม่ตีบิ๊กมัมให้เดานะครับเพราะอะไรเพราะผมไม่มี skill กันสายฟ้าครับผมนึกว่าเพื่อนจะแบบ การให้แต่สุดท้ายคือผมตัดสินใจพลาดนะครับ เนี่ยก็แพ้ไปแบบยับเลยจริงอาจจะแพ้แค่ 2-4 หรืออาจจะพลิกชนะได้นะครับแต่ก็แพ้ไปเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือพยายามนะครับ สกอร์ก็ประมาณนี้นะฮะก็คือสู้ไม่ได้เลยนะครับ โอเคฮะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคของผมนะครับอันนี้คือผมมาแนะนำวิธีเฉยๆนะฮะว่าสำหรับคนเวลน้อยเนี่ย คงจะมีหลายๆคนใช่ไหมครับที่แบบขึ้นไปแรงสูงๆเนี่ยเล่นแบบฟัดเหวี่ยงกับเขาไม่ได้เลยแบบสู้ไม่ได้ยังไงก็ตายคะแนน 2-3 พันอย่างเงี้ยหวังว่าคลิปนี้ก็จะพอเป็นแนวทางได้นะครับผมใช้มาตั้งแต่สมัยเล่นคาเวนดิสเวล80ไต่แรง SS สมัยก่อนนู่นละแต่สมัยนี้ตัวมัน meta มันโกงเยอะเกินไปมันก็จะเล่นยากนิดนึงอันนี้ก็เป็นแนวทางเผื่อใครไปปรับใช้นะครับฝีมือผมมันไม่ได้ดีมากนะก็พอใช้ได้ปานกลางนะครับโอเควันนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ